สวัสดีค่ะ อาม่าจะมาทำต้มยำเนื้อปลาเก๋านะคะ อันนี้ส่วนประกอบ มีหอมแดง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้ส่วนประกอบนี่อาม่าปลูกเองเลยนะคะเนี่ย ไปเด็ดมา มีรากผักชีด้วยนะคะ ในนี้ แล้วพอน้ำเดือดอาม่าก็จะเอาเนื้อปลาเก๋าใส่ แต่วันนี้ คือไม่มีเห็ดธรรมดาต้องใส่เห็ด ใส่เห็ดฟางลงไป เห็ดนางฟ้าก็ได้ค่ะ เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเรามีเห็ดอะไรก็จับใส่ลงไป พอน้ำเดือด เราก็จะใส่เนื้อปลาเก๋าลงไปเนี่ยอาม่าเตรียมเนื้อปลาเก๋าไว้นะคะอาม่าก็จะใส่ลงไป ใส่แล้วระหว่างใส่เนื้อปลาเก๋าเราไม่ต้องคนนะคะ เนี่ยอาม่าตำพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวตอนเวลาเสร็จแล้วเอามาผสม เราจะทานเผ็ดมากก็ใส่มาก แล้วแต่ตามความ ชอบของเรานะคะ รสชาติยังไงแบบเราไอ้นั่นเราเองเลย ต้มยำนี่มันแล้วแต่ส่วนมากทำแล้วก็จะ ต่างคนต่างผสมคนละถ้วย ปลาสุกแล้วอาม่าจะลองชิมดูนะคะว่าเค็มหรือยังรสชาติยังไง จืดไปแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีก อันนี้คือเนื้อปลา อันนี้คือน้ำพริกเผานะคะ เราจะผสมใส่ลงไปด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชี อาม่าล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ใส่ผักชีลงไป ผักชีใบเลื่อยลงไป ผักชีใบเลื่อยเราจะใส่ลงไปในหม้อเลยก็ได้ค่ะ มาเติมน้ำอีกหน่อย ในนี้มีหอมแดง หอมแดงนี่มันทำให้ น้ำหวาน อันนี้คือมะนาวนะคะ เราจะเติมมะนาวอีกนิดนึง นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ค่ะ ต้มยำเนื้อปลาเก๋า มาชิมนะ สุดยอดเลย อร่อยมากเลยค่ะ หอมมะนาว หอมพริกที่เราไปโขลก แล้วก็มีรสหวานคือหอมแดง มะเขือเทศ เครื่องต้มยำทั้งหลาย สมุนไพรเนี่ยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อาม่าด้วยค่ะ Subscribe ด้วยค่ะ อาม่าจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ดูคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ